วันนี้เราจะมาพักพูลวิลล่ากันที่พัทยา
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นไง ไปครับ
มันสวยขนาดไหน ไปเลย
อืมไปครับ ตามไปตามไปเลย
let's go
ตามไปเลย ไปครับพูลวิลล่านะครับตรงนี้
ว้าว
ในราคาหมื่นหกป่ะ
หมื่นหกพันบาท
อ่าหมื่นหกพันบาทนะ
ใช่สำหรับห้าครอบครัว
อืมก็มีสระว่ายน้ำนะฮะ
อืม นี่สระว่ายน้ำ
สไลเดอร์เล็กๆสระเด็ก
ใช่
อ่า นี่ก็สมาชิกเรา เราไปสำรวจกันก่อน อ่านำเลยครับนำเลยครับ
ว้าว นี่ไง
มาดูพูลวิลล่าสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอถ่ายทำแป๊บนึงครับ
เพิ่งทำเสร็จเหรอหอมมากเลย
อันนี้พี่เป็นคนจองใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีเพื่อนจองนะยังไม่มา
อืม
อ่ามาดูนะ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขก
คาราโอเกะ
โอ้คาราโอเกะห้องรับแขกนะ
เขาบอกว่า
ก็มีห้องกินข้าวโอ้ตู้เย็นนะ
มีคาราโอเกะให้
แอร์เย็นเฉียบเลย
โอ้
ก็มาฝั่งนี้นะ
ดู อันนี้ห้องนอนอ่ะ
อ่า นี่ห้องนอน มีห้องนอนนะฮะ ห้องน้ำในตัว
อืม มีอ่างกุชชี่
อ่ากุชชี่ด้วย <laughs> ก็ห้องขนาดห้าฟุตนะ เตียงโอ้
อืม
built-in อย่างดีนะ
มีกี่ห้องนะคะ
สวยเลยนะ
หลัง
มีระบบ
สอง
ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของนี่ชั้นวางของนี่ built-in โต๊ะเครื่องแป้ง
อันนี้คนจองอีกนานไหมคะกว่าจะ
ทางออก
ไม่นานค่ะ
โอ
มีทางออกอีกทางนะ
พี่ดูบ้านเช็คอะไรก่อนก็ได้ค่ะ
ทางออกนอกบ้านได้ ทางเข้าบ้านได้ นี่คือห้องนอนแรกนะ
โอ้
อ่า แล้วก็ไปดูห้องต่อไปนะครับ
อืม
แอร์เย็นเฉียบเลย
เออ
อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงโหสีชมพูไวหวานเลย
ใช่ เออ
สวยเลยครับ built-in สวยเลย
ค่ะแล้วก็อันนี้ห้องครัวค่ะ
อันนี้ห้องครัว
อันนี้ห้องครัว โอ้โห
เข้าไปดูได้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ อันนี้เป็นห้องครัวนะ
อืม
ก็สามารถทำอาหารได้โหมีก็ครบฮะ หม้อหุงข้าวยังมีเรียกว่าครบกันเลย
ห้องครัว
มีแก๊สด้วย
แล้วก็จะมีพวกพวกโต๊ะสนุกจะอยู่ข้างบน
มีเครื่องซักผ้าเครื่องอบ โอ
อ๋อ เนี่ยโต๊ะมีโต๊ะสนุกด้วย
้ อ้าวไปดูครับ ไปดูครับ
ดูลุงพีทขึ้นไปเล่นโต๊ะสนุกแล้ว
ไปดูกันครับ เดี๋ยว ไปดูกันครับ โอ้นี่น้องก็พาทัวร์นะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ
โอ้อ๋อลุงพีทมาเล่นโต๊ะสนุกแล้ว
หืม
ลุง
โอ้โหอันนี้เป็นโต๊ะสนุกนะ
ลุงพีทมาเล่นโต๊ะสนุกแล้ว
เป็นโต๊ะขนาดเล็กๆ อ่ะยอมเยาเล่นกันสองคนสามคนก็ได้นะ
อืม
ห้องนี้จะมีอ่างค่ะ
บ้าน
โอ้
ห้องนั้นก็มีอ่างใช่
นะครับ
ก็สี่มีไหนบอกว่ามีห้าห้อง
สวยเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูพาห้องห้องที่ห้าจะอยู่
อ๋อ อยู่นั้นอ๋อโอเค
โอ
ไม่เป็น้ไรค่ะ
ห้องนี้ก็สวยนะฮะ โอ้น่าอยู่นะน่าอยู่
บ้านกว้างน่าอยู่มากอ่ะ เนาะ
ห้องน้ำก็โอเคนะ อันนี้ก็เป็นชานข้างนอกนะ
อันนี้ให้หนูเปิด
อืม
อ่า แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็มากันเขากำลังมา
ฝั่งนี้ก็
ห้องเหมือนกัน
อ๋อ เหมือนกัน ห้องก็ดีไซน์เหมือนกันเลย
อืม ใช่ มีห้า บ้านหลังนี้มีห้าห้อง
อ๋อ
โซนเดียวกันแบบเหมือนกันหมดเลย
น่าอยู่เลยฮะ เจ้าหน้าที่เขาบริการดีนะ พาเราชมทุกห้อง หมดแล้วใช่ไหมครับ อ่าครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องนะฮะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ยาวไปนู่นเดี๋ยวต้องถอดเท้าแล้วงี้ อันนี้
ว้าว
อันนี้มันเป็นห้องลูกเมียน้อย มันนอนเรียงกันตรงนี้ โอ้โห ยาวมากก็มีเตียงห้าฟุตสามเตียงไอ้สี่เตียงนะฮะ
ใช่
แอร์ตัวเดียวจะอยู่ไหม
เขาบอกว่าเย็นมาก
ไม่น่าจะอยู่เลยแอร์ตัวเดียวเลย
เย็นไหม
ต้องลอง ห้องน้ำไม่มี
อืมใช่ไม่ห้องน้ำใช้ตรงนู้นนี่
อ๋อ
มันมีห้องน้ำออกให้นั่นแหละ
อืม ครับ นี่ก็เป็นสระน้ำในพูลวิลล่านะ ประมาณดูน่าจะประมาณสามคูณ หกเจ็ดเมตรได้นะประมาณนั้น โอ้โห ดูไม่ลึกเนี่ย ดูไม่ลึกเนี่ย โอ้โห โอ้โหเนี่ย นี่จะไปน่าจะสักเมตรหกสิบได้เนี่ย
พี่คะ แล้วก็เรื่องเสียงหลังสี่ทุ่ม
อันนี้ก็สมาชิกนะฮะ ขนของมานะฮะ ไม่รู้กินกันหมดหรือเปล่า
เยอะจัดเลยใช่ไหม
เบื้องหลังความอร่อย
เย้นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวออกช่องผมนะครับ
ออกช่องสิบ
อันนี้เบื้องหลังความอร่อยอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้มือตามอันดับหนึ่งเลยนะเราคัดมาเลย
นายช่างใหญ่ด้วย ก็เลยแบบต้องลุกก่อน เขาจะยากเลยนะ แล้วใครที่ได้เลขหนึ่งมาเลือกก่อน
อ๋อ
จะเอาวันไหนเลือกได้เลยตามใจชอบ
เอาอย่างนั้นเลยครับ
แล้วก็แกะเลยให้ทุกคนเห็น คนที่ได้เลขสองก็มาเลือกแล้วก็แกะ แล้วคนที่แกะทีหลังถ้าหากว่าไม่ชอบใจของตัวเองชอบชอบใจของคนที่เขาแกะแล้วอยู่ข้างหน้า สามารถแลกได้ คนที่ถือแล้วคือต้องให้แลก
แล้วถ้าเขาไม่ยอมล่ะ
ไม่มีสิทธิ์ไม่ยอมคือทุกคนต้องยอม
เอา
มีแค่สองกรณีที่ไม่ได้คือหนึ่งคือเจ้าของตัวเองคืนไม่ได้
อ่า
สองคือเอาของเนี่ยไปให้คืนเจ้าของเขาไม่ได้
หมายความว่าก็จะสลับได้หนึ่งครั้งต่อคน
ใช่ มีโอกาสแค่คนละหนึ่งครั้ง
เล็งไว้ก่อนนะ
เอาค่ะ เอาไหนใครที่ใครที่จะเล่นเขาเล่นแบบทำมือไว้แล้วสิบสี่คนใช่ไหม
ทั้งหมดมาเดี๋ยวนับจำนวนก่อนก็ได้ค่ะ
ครบไหมครบไหมคะเดิม
มีทั้งหมดกี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่อยู่ไหนอะ
คนมีของคุณ
อยู่ในนี้คนหนึ่ง
นี่ไงของคุณอ่ะ เราป้าพิมพ์หนึ่งคนฝั่งนู้น อ่าแล้วเราก็ยกมือ
คือมาแม่ที่มาแม่
ก็บอกว่าของเดี๋ยวจะได้มาไง
เดี๋ยวนะ
ไอ้นุกยังเป็น อ่าเราจะได้ยก
หนึ่งสอง สามสี่
ของไอ้นุกเอามาส่งแล้ว
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพี่พิมพ์สิบเอ็ดแล้วก็ตุ้มสิบสองใครอ่ะ นุกสิบสามพี่แตนสิบสี่โอเคสิบสี่อ่านเอามาเลยค่ะจับเลยค่ะคนละหนึ่งเบอร์
เอ้ย
โอเค จับได้อย่าเพิ่งแกะนะเดี๋ยวจับแกะพร้อมกัน
ให้ด้วย
มาเลยมาเลย
มีใครอยู่ปะ
เอา
ได้เลขหนึ่งอ่ะ
นี่
อ่ามาเลือกเลยค่ะ
อยากได้กล่องไหน
เอาไหนเลือกเลย
โอ้ให้เลือกให้เลือกนี้เลยเหรอ
ใช่
เลือกของพี่ใหม่
ใหม่อยู่ไหนใหม่อยู่ไหนใหม่มอบใหม่มอบ
พี่ใหม่ว่าต้องเอาของพี่ใหม่สิ
ใช่ ใหม่ขายของที่ข้างในเป็นอะไร
ต้องแกะดู
ต้องอย่าเพิ่งแกะสิต้องรอแรกเนาะ
ใช่
ใช่ ไม่นั้นไม่ยุติธรรมเด็ก
โอ้ย นี่พี่ผมนะ
เอาเร็วๆเพื่อนรอ
เฮ้ยหนาวเว้ย
ของดิฉัน
บอกว่า
แกะเร็วๆมันบอกกับปังเพราะว่าปังนี่แบบว่าจะดูแบบว่าดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มันคือ
ฟังออกมาดิ
ปังโชว์
อะไร
โชว์หน่อย
ว้าว
ธรรมดาเราไม่อาบน้ำไง
โอ้ยผิวดีแน่นอน
อ้าวโอเคเบอร์สามเบอร์สามมาเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็ได้โอเค
ชัวร์ชัวร์ค่ะพี่ลุงค่ะ
เอาพี่ลุงมาเลยค่ะ
พี่นีค่ะอุ้ยได้แล้ววันนี้ร้อยร้อยร้อยบาทไม่เหรอหกพันห้า
อ้าวเหรอ
การแรกต่อค่ะอ้าวเหรอค่ะอย่าไปค่ะ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์จะแลกเปล่า
อันนี้ของพี่แมม
พี่พิมพ์จะแลกไหม
นี่จ๋าจริงๆนะอันนี้อันนี้ต้องเปิดดีๆนะ
ฉันก็ไม่ได้อ่ะ
อันนี้อันนี้ต้องเปิดดีๆเพราะไฮโซ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่เมื่อกี้ถามพี่พิมพ์ว่าพี่พิมพ์ชอบหรือยัง
ถ้าเปิด
อยากได้
ไม่เป็นเปิดไม่ได้เลยนะมองไม่เห็นเลยนะ มันไฮโซมากเลยนะ ค่ะเจริญนะคะขอให้พูดรู้เรื่องมากกว่าเดิมนะคะน้องจ๋า
แกะเลย
แลกเลยแลกเลย
คนที่เท่าไหร่แล้วข้างในเป็นอะไร
อุ้ยมีแบงค์พัน
เปิดดีๆต้องโชว์ พี่ต้องโชว์สินค้าด้วย ว่าเออไม่เป็น
ว้าว คนด้วยนะเพราะมีแววว่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน
ข้าบอกแล้วว่าใส่เงิน
เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อนดิ
เอาเลยจ้า แกะเลยค่ะ
ของของใครอะ
ของใครน่ารักจังเลย
เหมาะจริงๆเลย
อยู่ค่ะห้าร้อยเอาเปล่า ห้าร้อย
อันนี้คือเบอร์สุดท้ายพอดี
ของใครอ่ะ
จัดการ
ของใครอ่ะ
พี่ยุ้ยคะ
ไว้ก่อน
แม่แม่ถามว่าปิดเตาแก๊สหรือยังคะ
สวยอ่ะ ของพี่ยุ้ยใช่ไหม
ไข่ไข่ห้ายาน
นุกห้าร้อย
ตอบนะ
วันนี้ ดูกติกาเราต้องปรับนะเนี่ย ใส่เงินมานี้ต้องปรับ ถือถือว่าไม่ได้คิดอะไรเลย
คุณแม่คะของตัวเองนะคะ อ๋อ ของใครอ่ะห่อสวยจ๋ามา สวยนะเนี่ย
อ่า
ห่อเองค่ะ
กลับกลับมาหกร้อย
ขอบคุณค่ะ
แกไม่ได้
เอาเงินกล่องขึ้นไปกล่องนั้นเงินเอาไว้งานเดือดร้อนไปแรกไหม
อะไรอ่ะ
แลกไหมคะ
ไม่ได้
กำลังอยากได้เลย
เนี่ยเป็นเพราะที่แบบนั้นหนูยอม
คือว่ามีสิบสี่หมายเลข
ใช่เราได้สิบสามนี่ไง
เออสิบสามมากระดาษเลยสองกระดาษสองกระดาษ คอนโดไม่ต้องที่บ้านเยอะแล้ว เป็นเงินหมดเลย
ใช่
ของใครอ่ะมีซองเหรอ อันนี้ซองเหรอพี่ของใครอ่ะ
บอกนะแล้วมึงได้ซองเปล่า
ปรากฏว่าซองซองเมนูอาหาร
อ่ะแล้วซองนี้ของใคร
เออซองของ
ไม่ใช่ซองปังใช่ปะ
อันนี้ของใคร
พี่ตู้ของใครซองใคร
แม่ซอง
ของใครใช่ซองไหมพี่
ของใครอ่ะ
พี่ลองแกะก่อน
ไม่ใช่ของปังของปังใครยังของพี่ตุ้มอันนี้
อะไร
ไอ้ปังอัน
เออไป
ได้แล้ว
อะไรมึงจะมาจับของเขาฟรีๆได้ไงวะ
ของตัวเองก็เปล่า
ตัวของตัวเอง
อะไรวะ
ไม่รู้ว่าของใคร
ไหนของจริงมาก
แลกกับหัวหน้าเลยครับ
ต่อได้ตอนหนึ่ง